สวัสดีครับวันนี้มาพามาดู tea party อีกแล้วนะครับ tea party เป็นลูกผสมระหว่างบิกินี่ทีนี่ กับเจ้า อีกตัวหนึ่งต้นพ่อนี่เขาไม่ได้จดสายพันธุ์เพราะนั้นก็จะไม่มีชื่อนะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ ผสมกับบิกินี่ทีนี่ตอนนี้ก็หลังใบก็จะออกเส้นแดงๆชมพูน้ำตาลแบบนี้นะครับเหมือนก้านนะครับสีเดียวกับก้านนะครับหน้าใบก็ จะเขียวก่อนนะครับเนี่ยอย่างหลอดเนี่ยจะเขียวมาก่อน นะครับเขียวมาก่อนแล้วก็จะเริ่ม ดำขึ้นเรื่อยๆนะครับใบเขาจะเป็นไม้ดำนะครับเป็นไม้สายสายดำนะครับเป็นทรงถ้วย น้ำชานะครับโอเคความสูงเขาจะอยู่ที่ประมาณสักเก้าสิบเซนได้นะครับประมาณเนี้ยประมาณเมตรหนึ่งนะครับเต็มวัยอันนี้ก็เต็มวัยแล้วล่ะ นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้พามาตัดกันนะครับผมชำ ล่อรากไว้นะครับล่อรากไว้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับมีเจ้าของแล้ว ต้นหนึ่งนะครับแล้วก็ใครที่สนใจก็ทักมาได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ต้นลูกๆเขาก็ออกมา ได้ประมาณหนึ่งแล้ว นะครับเดี๋ยววันนี้ ลองตัดเดี๋ยววันนี้จะตัดตัดแล้วก็จะแยกชำแล้วเพราะว่า ต้นเขาค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็จะเป็นต้นนี้ก่อน นะครับกระถางสีขาวเนี่ยนะครับกระถางสีขาวเนี่ยอันเนี้ยที่ผม จับดูเนี่ยนะครับมันมีสองหน่อละ เดี๋ยวผมตัดออกมาให้ดู แล้วก็ พอตัดต้นนี้ออกผมก็จะชำต้นข้างๆนะครับก็จะชำต้นข้างๆที่เป็นต้นเล็กๆหน่อเล็กๆข้างๆกัน นะครับอีกทีหนึ่ง ต้นนี้เนี่ยมีเจ้าของแล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็ เป็นต้นนี้ นะครับตัดออกมาจากหน่อเขานี่มี มีต้นลูกแล้วนะครับแล้วก็ มีสองไหล นะครับมีสองหน่อเนี่ยมีต้นลูกของเขาเองแล้วก็ต้นนี้เปิดใบแล้วนะครับคราวนี้ต้นนี้เนี่ยนะครับ ผมปล่อยไป สี่พันห้าร้อย นะครับมีลูกค้าโอนเต็มจำนวนเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะวางไว้ใกล้ๆนี้ก่อนนะครับ วางไว้ใกล้ๆนี้ก่อนเพื่อให้เขาได้ ความชุ่มชื้นแล้วก็ได้ได้ดินเดิมนะครับไม่ได้ถอดออกจากกระถางนะครับเลี้ยงไว้กับดินเดิมแบบนี้ก่อน นะครับ ทำเป็นหลุมๆไว้นะครับแล้วก็ปลูกไปนะครับให้ให้รากเขา อารมณ์คล้ายๆเลี้ยงเลี้ยงปลานะครับเขาจะได้ไม่แบบ ไม่น็อกน้ำ นะครับ เหมือนเลี้ยงปลาจะได้ไม่น็อกน้ำอ่าประมาณนี้ นะครับมีสอง มีสองไหลแบบนี้เลยนะครับ มีสองไหลแบบนี้เลย นะคะ โอเค เอาดินโปะราก ที่โผล่มานิดนึง นะครับก็ปล่อยให้เขา เติบโตนะครับอีกระยะหนึ่งเดี๋ยวก็จะส่งให้ลูกค้ากันอันนี้เป็นใบเก่าใบทิ้งนะครับก็ ตัดได้ นะครับดึงออกอย่างนี้เลยแล้วกัน ฉีกออกแบบนี้เลยนะครับ โอเค อ่า ประมาณนี้ ต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอ่อ อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็ต้องตัดแล้วนะครับ กระถางขาวนี้ก็ต้องตัดแล้ว ดึงสปริงเกอร์ออกก่อน นะครับ ขอดึงสปริงเกอร์ออกนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ ตัดง่ายหน่อย เป็นมินิสปริงเกอร์นะครับตัวนี้ ใครจะเอาไปใช้เลียนแบบก็ได้นะ ขอจับนิดนึงนะครับ โอเค น่ะ จับเจอก็ตัดแค่นั้นเองนะครับ ไม่ยุ่งยาก หักแล้วนะครับ อันนี้ก็มีสองที่เห็นเลยเนี่ยสองนะครับสองไหล แต่อันนี้ยังไม่มีเจ้าของใครสนใจก็ทักได้นะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เนี่ย ทักมาเลยนะครับ ทักมาผมให้ ผมให้พิเศษต้นเนี้ยนะครับ ผมให้พิเศษต้นเนี้ยเลย สามห้า นะครับ สามห้ารวมส่งนะ แต่ผมขอให้รากเขาเดินอีกอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ ก็คือ รากมันค่อนข้างจะเดิน มาระดับหนึ่งละนะครับ แต่ว่า พอตัดแล้วก็ยกขึ้นเนี่ย มันก็จะกระทบกระเทือนบ้างนะครับ เดี๋ยวพักฟื้นก่อน ถ้าใครทักมานะครับ แคป แคปหน้าจอมาหาผม เดี๋ยวผมปล่อยให้ ผมปล่อยให้ ผมแบ่งให้ สามพันห้าร้อย นะครับ จะเป็นต้นนี้นะ นะครับ แคปมาให้ผมแล้วกันนะครับ ความสูงเนี่ยเกินศอกแล้วเนี่ย ความสูงเนี่ยเกินศอกแล้ว นะครับ มีเอ่อเปิด เปิดใบแล้วนะครับ แล้วก็ที่เห็นเห็นเลยเนี่ย แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งต้น อ่า ตั้งแม่ได้เลยสบายๆนะครับ ตั้งแม่ได้เลยสบายๆ ใครสนใจทักมานะ รากมันทะลุกระถางแล้ว นะครับ ผมจำเป็นต้องตัดแล้ว เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเบียดกับต้นอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องล่อรากต้นอื่นอีก นะครับ เดี๋ยวต้องลากล่อรากต้นอื่นต่อไป สปริงเกอร์เสียบไว้ที่เดิม รอยเดิม อ่า โอเค นะครับ ไว้ข้างๆกันดีไหม ไว้งี้ดีกว่า น้ำหยดมันก็ได้โดน นะครับ เปิดกระถางนะครับ ขุดดิน เก่า เปิดดินเก่าออกนะครับ แล้วก็ เอารากเขาวางลงไปนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องความแข็งแรงการเจริญเติบโตนะครับ ใครได้ไปแข็งแรงแน่นอนนะครับ ตั้งแม่ได้สบายๆต้นเนี้ยนะ จัดฟอร์มก่อนนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ ใครสนใจเอาไปตั้งแม่ก็ สามพันห้าร้อย รวมส่งนะสำหรับ tea party นะครับ มีอยู่สอง ตอนนี้มีหน่อลูกอยู่สองละนะครับ ใครสนใจทักมาละกัน โอเคนะครับ พักฟื้นไว้ นะครับ พักฟื้นไว้แล้วเดี๋ยวถ้าจะส่งก็เปลี่ยนใส่กระถางใหญ่สัก ห้าจุดห้า นิ้ว ให้นะครับ โอเคที่เหลือก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะทำการล่อรากนะครับสองหน่อ อันนี้มันมีสอง สองหน่อใหม่ นะครับ ตัวเล็กๆ หน่อเล็กๆเนี่ย ใครสนใจทักมาได้ ใครสนใจทักมาได้ นะครับ เดี๋ยวพอเป็นต้นใหญ่ขึ้นก็เดี๋ยวส่งให้ นะครับ ผมให้พันหนึ่งรวมส่ง นะครับ จับจองไปเลยพันหนึ่งรวมส่ง นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวล่อรากให้ก่อนนะ ล่อรากให้ดีก่อน นะครับสำหรับ tea party สองตัวนี้เป็นตัวที่ นำเข้านะครับ เนี่ยไซส์นี้แล้วก็ ก็จะเป็นไซส์นี้นะครับ จอง จองชำระ ไว้แล้วก็ พอรากเขาเดินดีนะครับ ก็เดี๋ยวจะก็จะส่ง เดี๋ยวผมจะล่อรากก่อนนะครับ นี่นี่เป็นตัวนำมันเป็นตัวนำเข้านะ มันมีป้ายแท็กของ ของสวนที่ฟลอริดาอยู่นะครับ มีป้ายแท็กสวนที่ฟลอริดาอยู่นะครับ เป็นต้นที่จดสายพันธุ์
แม่ไปปล่อยแล้ว
โอเค ถ้าใครสนใจนะครับ ใครสนใจก็มี แคปหน้าจอมานะสำหรับต้นนี้นะ สามพันห้าร้อย นะครับ ส่วนต้นเล็กๆก็บอกผมแล้วกันนะครับ ถ้าอยากได้เดี๋ยวผมล่อรากให้ แล้วก็พอต้นมันโตก็ จะตัดส่งให้นะครับ